ท่องแบบไหนก็เรื่องของคุณนะ แต่ท่องให้ครบภาษาไทยกอไก่ถึงงอคู่มีกี่ตัว44นะ44อ่ะเชิญหันหน้าไปทางเพื่อน
เดี๋ยวช่วยมา
เฮ้ยไม่10ตัว ท่องให้ครบดิกอไก่ถึงงอคู่
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้า ขอขวดของเราพอควายเข้านา ขอคนขึงขังขอระฆังข้างฝา งองูใจกล้าจอจานใช้ดีสอฉิงตีดังชอช้างวิ่งหนีสอโซ่ล่ามทีชอเชอคู่กันหญิงโสภาดอยชดาสวมพันธ์ตอประตักหุนหันถอฐานเข้ามาลอง นอนโทหน้าขาวตะเท่าเดินย่องนอเดนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตุงถอถุงแบกขนทหารอดทนทอทงคนนิยม นอหนูขวักไขว่บอยไม้ทับถม ตาคมผอพึ่งทำรัง ขอหาทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอตะเภากลางใบ มอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราว แหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้ารอจุฬาผ้าสยองออ่างเนืองนองฮูกตาโต
รีบเข้าไปรีบเข้าไปรีบเข้าไป เอาใครก่อนสองคนนี้เร็ว เอาภาคหกมาภาคหกมาภาคหก
กอเอ๋ยกอไก่ กอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังงองูจอจานฉอฉิงชอช้างสอโซ่ชอกระเชยยอหญิงดอชดาตมตักถอฐานทมโททำพุเท่านอเนนอเด็กตอเต่าถอถุง ทอทหารทอธง นอหนูบอยไม้ปอปลา ผอพึ่งฝอฝาพอพาน ฟอฟัน ฟอฟัน พอสำเภามอม้า ยอยักษ์ รอเรือรอลิงวอแหวน สอสลาสอฤษี สอเสือหอหีบ รอจุฬาฮอนฮูก
ส่งไม้ส่งไม้ส่งไม้ไหมยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อน ยืนก่อนสงบสติอารมณ์ก่อน อ้าวเชิญ
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในล้าขอขวดของเรา ขอคนขึงขังคอละกังข้างฝา งองูใจกล้าจอจานใช้ดีสอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีสอโซ่ล่ามทีชอกระเชยคู่กัน แล้วหญิงโสภาดอชดา สวมพันธ์ตอประตักขุนหารถอฐา เข้ามองสระอูหน้าขาวทองเท่าเดินย่องนอนเนนไม่มอง ตอเด็กต้องนิมนต์ ต่อเต่าหลังตุงถอถุงแบกขนทอทหารอดทน ทอธงบริยม นอหนูฝักใฝ่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมผอผึ้งทำรัง ขอฝา ทานพอพานวางตั้ง พอฟันสะอาดจัง พอ ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปรอลิงไต่ราว วอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอพฤษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้ารอจุฬาพยองอ่างเรืองนองฮอนฮุกตาโต
โอ้เอารอดเอารีบไปรีบไปรีบไป เอามาแก้ตัวอย่าเพิ่งไปดิ เอามาใหม่แก้ตัวดิแก้ตัว
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ไก่เราของเราคอควายเข้านาคอคนขึงขังคอละคังข้างฝา งองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีซอโซ่ล่ามตีชอกระเชยคู่กันชอชิงตีดัง ยอหญิงโสภาดอชดาสวมพันตอประตักขุนหันถอฐานเข้ามาลองตะมันโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องตาเด็กไม่มองต่อเต่า ตุงนอเด็กไม่มองแล้วไง เออต่อเต่าหลังตุงถอถุงแบกขนทอทหารอดทนทอธงทนนิยมนอหนูขวักไขว่บอใบไม้ทับถม ขอปลาตากลมผอพึ่งทำรังฝอฝาทนทานพอพานวางตั้งพอปลาสะอาดจังพอสำเภากลางใบมอม้าคึกคักยอยักษ์เกี้ยวใหญ่รอเรือ ไปรอลิงตายแล้ววอแหวนลงยา เงียบเหงาสอเสือสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้า รอ รอจุฬา ท่าพยองออ่างเนืองนองฮอนกฮูกตาโต
อยากจะรู้ว่าไอเนี้ยความรู้แค่อนุบาล อนุบาลป่ะอนุบาลป่ะ อนุบาลแต่ เราทำไม ท่องไม่ได้ <laughs> แต่ก็ยังดีนะโอเคถือว่า